อย่างที่ทราบกันคือเป็นอเจนดาของกรมที่เป็นนโยบายของท่านอธิบดี ที่ต้องการให้มีภารกิจมุ่งเน้นโดยเฉพาะในยุทธศาสตร์ของ งานด้านอาคารนะครับ ซึ่งทางอเจนดาอาคารปลอดภัยประชาอุ่นใจเนี่ย ก็มี หลายกองหลายสำนักที่ดูแลรับผิดชอบในยุทธศาสตร์ทางด้านอาคารเนี่ยนะครับ วัตถุประสงค์กับเป้าหมายของเราเนี่ย ในปี 54 เนี่ยนะครับของ Agenda 2011 เนี่ย เรา มีเป้าหมายว่าเน้นในเรื่องของความปลอดภัยว่าเวลาเกิดเหตุ ไฟไหม้แล้วเนี่ย คนที่อยู่ในอาคารนั้นเนี่ยจะต้องปลอดภัยนะครับ สามารถอพยพหนีออกมาได้นะฮะโดยไม่ได้รับบาดเจ็บไม่มีอันตรายนะครับ คือเนื่องจากเรามีแผนยุทธศาสตร์งานด้านอาคารอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นแผนปฏิบัติการ 4 ปีเนี่ย เราก็นำแผนยุทธศาสตร์งานด้านอาคารตรงนี้นำมาใช้เป็นแนวทางนะครับเพราะว่าจากยุทธศาสตร์เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆในกิจกรรมต่างๆเราก็จะนำมาเป็นตัว agenda นะครับคือเป็นภารกิจที่มุ่งเน้น ทีนี้อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นว่าใน ยุทธศาสตร์งานด้านอาคารเนี่ยมีหลายหน่วยงาน หลายสำนักหลายกองรวมทั้งโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดด้วยนะครับ ที่ดูแลทางภูมิภาคอยู่เนี่ยอย่างเช่น สำนักควบคุมและตรวจสอบอาคารอันนี้ ก็ชัดเจนว่าเราดูแลรับผิดชอบเรื่องของความปลอดภัยของอาคาร นอกจากนั้นก็มีสำนัก ควบคุมการก่อสร้างนะครับที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยของอาคารภาครัฐ สำนักวิศวกรรมโครงสร้างงานระบบนะครับสำนักสถาปัตยกรรม สำนักหลักๆพวกนี้เนี่ย เป็นเครือข่ายที่จะผลักดันให้ยุทธศาสตร์งานทางด้านอาคารเนี่ยมี ความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จสู่เป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แผนงานในอเจนดาที่เราทำในปีนี้เนี่ยเราก็อาศัยความร่วมมือจากเครือข่ายทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเราก็ ให้ทาง ภูมิภาคคือสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเนี่ยเข้ามามีบทบาทใน ยุทธศาสตร์งานทางด้านอาคารด้วยนะครับ หลักๆคือเป็นเรื่องของการ สุ่มตรวจเพื่อประเมินผล การปฏิบัติงานของผู้ตรวจสอบ นะครับ ทีนี้ ทำไมเราถึงจะต้องไปประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ตรวจสอบก็เนื่องจากว่าผู้ตรวจสอบเนี่ย เป็นผู้ที่ต้องมาขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการควบคุมอาคาร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคณะกรรมการควบคุมอาคารเนี่ยก็ต้องกำกับดูแลการทำงานของผู้ตรวจสอบถ้าหากว่าปฏิบัติงานไม่เป็นไปตามมาตรฐาน ก็สามารถที่ต้องไปเพิกถอนขึ้นทะเบียนนะครับ มี ข้อกำหนดอยู่ว่า ผู้ตรวจสอบต้องทำงานให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดมีมาตรฐานถ้าไม่มีมาตรฐานก็ไปเพิกถอนซะ โดยลักษณะของการประเมินผลเนี่ยก็มีการไปสุ่ม นะครับสุ่มจากอาคาร9ประเภทที่เป็นอาคารของเอกชนเนี่ย ว่า มีผู้ตรวจสอบเข้าไปตรวจสอบหรือยังผู้ตรวจสอบเข้าไปทำงาน ถูกต้องไหมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ เป็นกิจกรรมอันแรกนะครับ กิจกรรมอันต่อมาก็คือเรื่องของ การตรวจสอบโรงมหรสพ แม้ว่าโรงมหรสพเนี่ยจะเป็นอาคาร1ใน9ประเภทที่ต้องมีผู้ตรวจสอบก็ตามเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากว่า กรมเองเนี่ยนะครับเราเป็น ดูแลรับผิดชอบโรงมหรสพโดยตรงโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าโรงมหรสพเนี่ย จะต้องมีการมาต่อทะเบียนทุกๆ2ปี กับทางกรมโยธานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องความปลอดภัยของโรงมหรสพเนี่ยอันนี้เราจะให้ความสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้น แม้ว่าจะมีผู้ตรวจสอบแล้วก็ตามเนี่ยแต่ว่า เราก็ยังมีการส่งเจ้าหน้าที่ของเรานะครับไป ตรวจดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อ ความ ปลอดภัยเราต้องการ 100% นะครับ ในกทมเนี่ยเราก็จะมีโรงมหรสพทั้งหมด299โรงนะครับเราก็ มีการตรวจเป็นระยะเป็นประจำทุกปีนะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ2ครั้งก็จะไปตรวจ นะฮะ อันต่อมาเป็นเรื่องของการตรวจสอบ อาคารภาครัฐ อาคารภาครัฐเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักควบคุมและตรวจสอบอาคารนะครับ อาคารภาครัฐเนี่ยเราจะแบ่งออกมาเป็น2ลักษณะ2กลุ่มคือกลุ่มแรกเนี่ยเป็น กรณีที่เข้าข่ายอาคาร9ประเภท อาคารภาครัฐ9ประเภทเช่นอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่พิเศษ นะครับอันนี้ทางสนอเนี่ยเราก็จะช่วยดูแลอยู่ ปี54ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายไว้70แห่งนะครับก็ ไปตรวจสอบ ได้นะครับก็เกินเป้าหมายนะครับ ส่วนอาคารภาครัฐที่เป็นอาคารขนาดเล็กแล้วก็ไม่อยู่ในเกณฑ์อาคาร9ประเภทเนี่ย อันนี้จะมีทางสำนักควบคุมและตรวจสอบอาคารโทษนะครับเป็นสำนักควบคุมการก่อสร้าง แล้วก็สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเนี่ย ร่วมกันดูแล ในปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งหมด 5,340 อาคารนะครับก็มีการตรวจสอบไปเรียบร้อยนะครับ ในกิจกรรมอันต่อมาก็เป็นเรื่องของมาตรฐาน มาตรฐาน คือเราพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย เราก็จะต้องมีว่าอาคารเนี่ยมันจะปลอดภัยได้อย่างไรมันต้องมีมาตรฐานซึ่งเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำอยู่นะครับ ใน ปี 54 เนี่ยเราก็มีการจัดทำมาตรฐาน ขั้นต่ำ ของอาคารซึ่ง เราจะเรียกว่า building code นะฮะ เราก็มีการจัดทำเป็นตัวร่าง building code ขึ้นมานะครับ คือต้องทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งคือถ้าพูดไปเดี๋ยวอาจจะเข้าใจผิดว่า เอ๊ะเราไม่มีมาตรฐานขั้นต่ำเลย หรือก่อนหน้านี้ไม่มีเลยหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ ที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นตัวกฎกระทรวงที่เราใช้อยู่ปัจจุบันแต่ว่า ในกฎกระทรวงเนี่ยบางครั้ง นะครับรายละเอียดเนี่ยมันอาจจะยังขาดรายละเอียดความชัดเจน ความเข้าใจในการปฏิบัติงานต่างๆพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการจัดทำรายละเอียดข้อกำหนดทางด้านเทคนิคพวกนี้นะฮะเพื่อที่จะขยายรายละเอียดออกมาให้ชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับ ก็ตัว building code ตัวนี้เนี่ยนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ยอันนี้ก็ได้มีการดำเนินการจัดทำไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ นะครับ การประชาสัมพันธ์ที่เราต้องการเนี่ยคือเราต้องการ ที่ผมใช้คำว่าเครือข่ายนะครับ คือถ้า ภาครัฐทำอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ประสบความสำเร็จนะครับถ้าเราต้องการจะให้อาคารเนี่ยมันมีความปลอดภัยขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับมันต้องอาศัยภาคประชาชนด้วยคือประชาชนเนี่ยอย่างน้อยควรจะต้องมีจิตสำนึกมีความรู้สักนิดหนึ่งว่าอาคารที่เขาเข้าไปใช้อยู่หรือพวกเราเข้าไปใช้อยู่เนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าเอออาคารเนี่ยมันมีความปลอดภัยหรือเปล่าเพราะทุกวันนี้ที่เราเข้าไปใช้อาคารหลายๆคนส่วนใหญ่ประชาชนเนี่ยจะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องของความปลอดภัยของอาคารเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ เราใช้คำว่าเป็นการมอบป้ายมาตรฐานอาคารปลอดภัย ซึ่งก็ได้จัดไปเมื่อวันที่ 23 กันยาที่ผ่านมานะครับ เป็นการมอบป้ายให้กับ โรงมหรสพ ซึ่งเราดูแลอยู่นะครับ ซึ่งโรงมหรสพ เหล่านี้เนี่ยประมาณ 294 โรงที่เรามอบป้ายไปให้เนี่ยเป็นโรงมหรสพที่มีมาตรฐาน นะฮะระบบอุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ แล้วเราก็ ใช้ ช่องทางของโรงมหรสพเนี่ยประชาสัมพันธ์ให้กับ คนที่เข้าไปชม ไปดูหนังเนี่ยนะครับ ให้ทราบถึงเรื่องของความสำคัญของเรื่องความปลอดภัย อย่างเช่นก่อนฉายภาพยนตร์เนี่ยเราก็จะมี ขึ้นจอมาให้นะฮะขึ้นจอว่าในโรงหนังนี้มันมีระบบความปลอดภัยอะไรอยู่บ้างมีทางเข้าทางออกอยู่ตรงไหน เวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเขา จะต้องออกทางประตูไหน เดินไปทิศทางไหนมีป้ายสัญลักษณ์นะครับบอกทิศทางการหนีไฟต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับทุกกิจกรรมที่เราตั้งไว้เนี่ยอันเนี้ยมีผลสำเร็จ 100% บางกิจกรรมเนี่ยก็เกิน 100% ถ้าเราพูดถึงประสิทธิผลเนี่ยผมคิดว่าก็มีความสำเร็จ อยู่ในระดับ ที่น่าพอใจนะครับ ถามว่าเราดูจากอะไร จะเห็นได้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีเหตุการณ์ไฟไหม้ใหญ่ๆเนี่ย2ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็เป็นที่ อาคาร ชุดเลอลาฟิเน่ที่สุขุมวิท 24 ไฟไหม้ชั้นที่ 18 อันนั้นก็ปรากฏว่าสามารถควบคุม เพลิงไหม้ไว้ได้อยู่ในวงจำกัดไม่ได้ลุกลามขยายไปนะครับแล้วก็ ไม่มีผู้เสียชีวิตเลย ถัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็มีเหตุเพลิงไหม้ที่เซ็นทรัลบางนา ไฟไหม้ตอนประมาณ 5 โมงเย็นก็เป็นช่วงที่คนกำลัง จับจ่ายใช้สอยซื้อของดูหนังกันอยู่เพราะว่าเซ็นทรัลบางนาเนี่ยก็มีโรงหนังอยู่ด้วย ก็ปรากฏว่าสามารถควบคุม เหตุเพลิงไหม้เอาไว้ไม่ให้ลุกลามได้นะครับแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คืออาคาร ห้างเซ็นทรัลบางนาเนี่ย เราก็คงจะทราบอยู่ว่าคนมันเยอะ ใช่ไหมฮะแต่เวลาไฟไหม้เนี่ย ไม่มีข่าวหรือว่าไม่มีเหตุการณ์ ที่เป็นเหตุการณ์ชุลมุนเลย นะไม่มีประเภทวิ่งหนีเบียดเสียดยัดเยียดกัน เหยียบกันตายอะไรอย่างเงี้ยไม่มี ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าในเรื่องของความปลอดภัยตัวนี้เนี่ยของอาคารเนี่ยคือนอกจากระบบแล้วเนี่ยเรายังเน้นในเรื่องของแผนในการ หนีแผนในการอพยพ นะครับ ซึ่ง ก็ปรากฏว่าทางอาคารเนี่ย มีการตรวจสอบผู้ตรวจสอบตรวจสอบแล้วนะครับได้รับใบรับรองการตรวจสอบแล้วมีการจัดทำแผนในการอพยพแผนในการ ระงับเหตุนะครับก็ปรากฏว่าเขาปฏิบัติการตามแผน นะฮะแล้วอาคารหลังนี้เราก็ไปมีการไปสุ่มตรวจก็ปรากฏว่าผู้ตรวจสอบเนี่ยก็มีการตรวจสอบอย่างถูกต้องนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพอเกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ไม่มีข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตเลยเพราะฉะนั้นจากทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยผมถึงสรุปได้ว่า เราพบว่ายังมีอีกหลายๆอาคารที่อยู่ในภูมิภาค จากข้อมูลที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดรายงานเข้ามาเนี่ย ก็น่าเป็นห่วงว่ามีอาคารสูงนะครับอาคารที่คนเข้าไปใช้อยู่เป็นจำนวนมากอาคารชุมนุมคนต่างๆพวกนี้เนี่ยส่วนหนึ่งยังไม่ได้มีการตรวจสอบ ทางท้องถิ่นเนี่ยเขาไปดูแล ไปควบคุมดูแลตามอำนาจหน้าที่ของเขา ในปีต่อๆไปเนี่ยก็คงเป็นภารกิจหลักของยุทธศาสตร์งานทางด้านอาคารที่ต้องทำต่อไป ผมคิดว่านี้ก็น่าจะชัดเจนว่าในวิสัยทัศน์ของกรมเนี่ยเราเน้นเรื่อง ความปลอดภัยของอาคารอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์งานทางด้านอาคารแล้วก็ อเจนดาเรื่องอาคารปลอดภัยประชาใจอันนี้ตรงวิสัยทัศน์ของกรม นะครับและอย่างที่ผมได้นำเรียนก็คือเราเป้าหมายของเราเนี่ยเราต้องการลดความสูญเสียโดยเฉพาะชีวิตของ ประชาชนนะครับก็ที่ผ่านมาอย่างที่ได้นำเรียนแล้วเนี่ยก็พบว่าอยู่ในผลที่น่าพอใจ ในเรื่องของยุทธศาสตร์งานทางด้านอาคารเนี่ยผมคิดว่ากรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญประชาชนที่เข้าไปใช้อาคารเนี่ยเจ้าของอาคารเองผู้ตรวจสอบเองหรือตัวเจ้าพนักงานท้องถิ่นเองเนี่ยเขามีหน้าที่ความรับผิดชอบ แตกต่างกันไปนะครับตามที่ตัวเองดูแลกันอยู่เนี่ย แต่ว่าในส่วนของกรมที่เราควรจะต้องไป เสริมคอยกำกับดูแลนะครับ ให้ความรู้กับประชาชนนะครับแล้วก็โดยเฉพาะผู้ตรวจสอบเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ขึ้นทะเบียนไว้กับทางกรมเนี่ยอันนี้เราต้องดูแลให้ดีนะฮะ การทำงานของผู้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ตรวจสอบต่างๆพวกนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมอยากจะเรียนว่า อาคารเนี่ยนะครับเวลายื่นขออนุญาต มักจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่จะมีปัญหาคือหลังจากนั้นที่เปิดใช้อาคารไปแล้ว นะฮะ พอเปิดใช้อาคารไปแล้วเนี่ยเจ้าของอาคารมักจะละเลย ไม่ค่อยได้เอาใจใส่ในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆถ้าเป็นระบบการให้บริการอำนวยความสะดวกในอาคารเช่นระบบลิฟต์ระบบประปาแอร์พวกนี้นะฮะ เวลามันเสียขึ้นมาเนี่ยเขาจะรีบซ่อมแต่ถ้าพูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ย ระบบดับเพลิงพวกนี้ เวลาเสียขึ้นมาไม่ซ่อมนะครับก็สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราต้องคอยทางกรมเองเนี่ยต้องคอยไปกระตุ้นไปเตือนไป ดูแล ถือว่าเป็น หน่วยงานที่เราจะต้องรับผิดชอบในเรื่องตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงเป็น ฝากถึงบุคลากร เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับว่า เรื่องความปลอดภัยของอาคารเนี่ยอันนี้เป็นภารกิจหลักของเราที่เราจะต้องเข้าไปสนับสนุนไปกำกับดูแลให้อาคารเนี่ยมันมีความปลอดภัย นะครับ